คำเตือนระวังบางคำที่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะพิธีกรอู้สับเข้าหนึ่งเกินไป สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Freemong Channel ในรายการกินโชว์นะคะ วันนี้คุณแม่ request ร้านมาก็คือร้านปาริชาตเป็นร้านข้าวซอย
ข้าวซอยเก่าแก่ของเมืองฝาง
เป็นร้านข้าวซอยเก่าแก่ของเมืองฝางนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาถึงฝางไม่ไปร้านนี้ก็ถือว่ายัง
มาไม่ถึง
ใช่ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็เป็นร้านที่สมัยอากงเนาะบ้านเรากินสมัยอากงมาละร้านนี้เปิดมาแล้วประมาณกี่ปีคะคุณแม่
40 แก่ๆแล้วค่ะ
40 กว่าปีแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูว่าร้านเขามีอะไรใครอยากสั่งข้าวซอยไก่ เพราะว่าร้านนี้ไม่มีหมูนะจ๊ะ
มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวหมกไก่
ใช่
แล้วก็ข้าวไก่นึ่ง
เอ้ยก้าวก็จะเป็นของหวาน มันมีของหวานให้เด็กด้วย ก็คือจะมีไอติมเนาะแล้วก็ขนมขบเคี้ยวหลังจากกินข้าวซอยเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูร้านกันเลยค่ะ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่สี่แยกกสิกรนะคะ
อ่า
ในตัวเมืองของเมืองฝางเลย ถ้าใครกลัวมาไม่ถึงก็ search เลยค่ะ ข้าวซอยปาริชาตเพราะว่าร้านเขาอยู่มานมนานยังไงก็มีพิกัดแน่นอน
ค่ะ
เอา
ลูกสาว
เอาอย่างก็ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อพิเศษ ข้าวหมกไก่ แล้วก็จะเอาไอติม
ค่ะ ข้าวกินแล้ว
กินมาละ
ตู้นอก
ซื้อแล้วกินอ่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
นี่ร้านทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มาสั่งด้วยเมนูที่แบบมีความชำนาญเตรียมกันในรถแล้ว เราได้สั่งเมนูไปแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวหมกไก่ข้าวซอยไก่ แล้วก็ข้าวซอยเนื้อพิเศษของการส่วนน้ำการสั่งอะไรอย่าง การสั่งเก๊กฮวย ส่วนพ่อมองน้ำเปล่า แล้วก็ก้าวก็กินไอติมสำหรับเด็กไม่แบบ ถ้าใครไม่อยากเด็กคนไหนไม่อยากกินอะไรก็มีของหวานให้กินรอผู้ใหญ่ตอนกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามารออาหารกันเลยดีกว่านะคะ
ไป
ข้าวหมกไก่เดี๋ยวเอาข้าวหมกไก่มาให้มอง เนี่ยแหละร้านดึกดำบรรพ์ข้าวหมกไก่ก็จะเป็น มีน้ำซุป
น่องใหญ่นะ
น่องใหญ่มาก คือแบบได้ชิ้นโตๆบางที่นี่คือได้เป็นกระดูก
เส้นเขาก็จะเป็นเส้นทำเองนะคะ เนี่ยค่ะเส้นเขาจะไม่เหมือนข้าวซอยที่อื่นข้าวซอยที่อื่นอาจจะเป็นเส้นซื้อมาหรือเส้นอะไรพวกนี้แต่ว่าเส้นที่นี่เขาจะทำเอง เนี่ย
ว่ายังไงครับ ว่ายังไง
คุณกัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณกำลังมาถึง สั่งถ้วยที่สองแล้ว
ไม่
เพราะรู้ว่าอร่อยไง
อืม
เพราะรู้ว่าอร่อยไงต้องสั่งถ้วยที่สอง
เพราะว่า โดยปกติแล้วอ่ะแม่เขาสั่งข้าวร้านนี้ไป แบบพริกข้าวซอยร้านนี้ไปทำที่บ้านตลอด
ใช่อ่ะมันอร่อย
เพราะที่นี่แบบเขาจะมีพริกข้าวซอยขายเนาะเพราะว่าถ้าใครที่แบบอยากจะทำให้ลูกๆหลานๆกินกันในวันหยุดอย่างเงี้ยก็จะสามารถมาซื้อพริกข้าวซอยที่นี่ได้ค่ะ
แล้วเรา กินแล้วมื้อเย็นเราไม่กินแล้วครับมื้อเย็นอ่ะ
ให้มันจริงเหอะ
มื้อเย็นเราไม่กินแล้วครับ กินมื้อเดียวให้อิ่มไปเลยครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ขอลองชิมน้ำเก๊กฮวยได้ไหมคะ
โควิดนะ
<laughs> จะเป็นโควิดไหมคะเนี่ย มาด้วยกัน อ่าอร่อย แม่ได้มาร้านนี้ตั้งแต่ตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่
ประมาณสัก7 ขวบน่าจะได้
นานๆเลยเหรอถึงจะได้ออกสวน
ตอนนั้นมันสมัยตอนยุคไม่ค่อยมีรถไง เวลาออกสวนก็จะต้องแบบเอารถไถ
อ๋อ
ออกมากับอากง
รถไถยังไงอะ
รถไถที่เป็นรถแบบไถดินน่ะรถพรวนดินน่ะ
อ๋อใคร
นั่งนั่งออกมาที่ปากทางแล้วก็
ใครเป็นคนขับ
อาจจะมีสามล้อแล้วก็ไปเรียกสามล้อแล้วให้สามล้อเขาปั่นมาที่นี่
มาเอาละเจ้ากัดขนาดได้นะขนาดเลย
มาเอาแล้วเจ้า เจ้า
เอามาจอดกับมาจอดที่นี่เลยอ่ะ
เอาสามล้อปั่นมาจาก ปากทางร้องอ้อ
อ๋อ
ปั่นมาจนถึงฝาง อืม แต่ก่อนนี่มันเป็นบ้านไม้ที่เนี่ยเป็นบ้านไม้ แล้วก็เขาจะเลี้ยงนกขุนทองเป็นไฮไลท์
อืม เออจำได้จำได้จำได้
แต่แล้วพอมาถึงปุ๊บมันก็สวัสดีเจ้าข้าวซอยบ่เจ้า
อืมอืมอืมจำได้ตอนน้อยๆ
อืม
<laughs> เพื่อนก็สอนมันอู้อะนะ
อืมข้าวซอยบ่เจ้า เอาอีกเอาแหมถ้วยบ่เจ้าเนี่ยเออตอแหลขนาดอะนกขุนทองอะ
เอ๊ะ
มีสองตัว
อืม
อืม
เราเลือกการเวลาเนาะ
อื
มันจะต้องตายไป แล้วเวลามาเนี่ยอากงมาเมินปลาออกมาซื้อกลับบ้านกันเยอะก็
ก็ส่วนใหญ่จะกินที่ร้านบอกให้ซื้อกลับบ้าน กินเสร็จแล้วก็จะไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ
นั่นแหืละ
ม
แล้วเสร็จแล้วตอนนั้นก็ซื้อตั้งแต่จานประมาณ ธรรมดา10 บาทพิเศษ15 บาท จนตอนนี้อยู่มาถึง40 ถึง 50 บาท
แม่
เวลาผ่านไป40 กว่าปี
บัดเดี๋ยวนี้ก็ทำว่ายุคเงินเฟ้อ
ใช่
เนอะ
เฮ้ย
ยุคเงินเฟ้อทุกอย่างเท่าเดิมแต่ เงินมันต้องจ่ายแพงขึ้น อิ่มแล้วยังคะ
ค่ะอิ่มแล้วค่ะ
ทุกอย่างรสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือความอร่อย
อืม <laughs> เยี่ยมมากเลยค่ะ เจ้า
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปกินร้านเค้ก ที่ เปิดมาประมาณน่าจะ10 ปีได้ละ
ร้านเค้ก
ร้านเค้กไนท์คูเพราะว่ามาเส้นนี้มันจะตรงข้ามกันจะเป็นร้านข้าวซอยปาริชาติเสร็จแล้วตรงข้ามก็จะเป็นร้านเค้กร้านกาแฟไนท์คูเปิดมาประมาณ10 ปีได้ละ
อืมไป
ร้านนี้เค้กเขาอร่อย ค่ะ
แม่แต่แม่ชอบกินครัวซองเขา
ไปกัน
นี่เนาะความครัวซอง
ค่ะอันนี้ครัวซอง
ชิ้น50 บาทนะจ๊ะ
ค่ะชิ้นละ50 บาท
แต่ชิ้นละ50 บาท
ค่ะ
แต่แบบ
ชิ้นใหญ่มาก
ถูกนะ
ถูกเพราะที่อื่นนี่ตอนนี้เชียงใหม่มันชิ้น100 กว่าบาทแล้วเนาะ
อืม
เอาครัวซอง4 ชิ้นค่ะ
โอเค ไป เนี่ยแหละก็จะเป็นคลิปพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับคลิปกินคลิปนี้ ก็คราวหลังก็จะพาไปกิน ที่มากกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันมีร้านที่แม่แบบอยากกิน มากๆอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้านอะไรคะ
ร้านถนอมค่ะเป็นร้านอาหารไทยมาก
ไทยจ๋าแม่ว่าแกงส้มอร่อยมาก
จะเป็นแบบแกงส้มไทยโบราณอ่ะ
อืมทำไมถึงแม่มีความทรงจำอย่างกับร้านถนอม
ก็
เออยังไม่ต้องบอกนะคะเดี๋ยวรอเราไปก่อนค่ะเราก็จะอธิบายในคลิปนั้น
อืม
แต่วันนี้นะคะกินปาริชาเสร็จกินของคาวตกของหวานที่ในครูได้เลยนะคะ ก็ครัวซองของเขาชิ้น50 บาทซึ่งถูกกว่าทุกที่แม่เคยซื้อครัวซองที่แพงที่สุดเท่าไหร่คะ
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ200 กว่าบาทอ่ะ อืม
200 กว่าบาทอร่อยไหม
ต้องบอกชื่อไหม
ไม่บอกชื่อ
<laughs> ไม่อร่อยไส้ไม่อร่อย
ไส้ไม่อร่อยมากโมโหละว่าที่ไหน เก็บไว้ในใจดีกว่า ถ้าบอกว่าไส้ไม่อร่อยนี่รู้เลยว่าที่ไหน เพราะว่าแม่เป็นคนชอบกินครัวซองมากๆ ครัวซองต้องเป็นครัวซองเนยสด ถ้าเป็นเนยมาการีนนี่ก็ไม่ไหวใช่มันแข็ง
ไม่กิน ค่ะ
ถ้าเป็นเนยสดนี่มันจะนุ่มเนาะ
หอมนุ่ม
หอมนุ่ม
ชุ่มเนย
ชุ่มเนยใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราไปร้านไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ว่าไปร้านนี้ให้หน่อยค่ะ แถวเชียงใหม่กับฝางนะคะ ไปร้านนี้ให้หน่อยค่ะ แล้วเมนูเด็ดคืออะไรก็แนะนำกันมาได้ ส่วนพวกเราร้านไหนอร่อยพวกเราจะพาทุกคนไปอยู่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ